ขี่คันไหนก็ล้ม
เออขิงขิง
จับคันนี้ยังไงก็ล้ม
ได้
กำไส้แล้วเปิดซิง
คือคันนี้ของพี่ดอนนี่ยังไม่ได้ขี่เลยยังไม่ได้ขี่เลย
โหยหาความรักความเมตตา
Moto Story สนับสนุนโดย ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ Moto Story ครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามนะครับร้อยแปดเพชรบูรณ์คาร์ทนะครับ เป็นสนามข้างหลังนี่เป็นสนามอ่าโกคาร์ทนู่นตรงฝั่งนู้นข้างหลังนู่นจะเป็นสนามวิบากนะ อยู่ที่เดิมเลย แล้วก็วันนี้มีโอกาสที่ได้เจอรถสามรุ่นนะฮะ สามรุ่นเลย แล้วก็สามเจ้าของ แล้วก็เป็นมือใหม่ด้วย พอดีวันนี้เขาเพิ่งออกรถมาใหม่กัน แล้วก็จะรีวิวเล่าเรื่อง feeling การขับขี่ของมือใหม่อย่างพวกเราว่ารถรุ่นนี้รุ่นรุ่นที่เอามาเนี่ยมันขับขี่แล้วมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ
ครับ
ว้าวโหสามรุ่นเลยฮะ มีใครบ้างแนะนำจากทางซ้ายครับ คนนี้คุณมิสเตอร์เลยฮะ
เต้ยครับ
คุณเต้ยนะครับผม คุณเต้ยแล้วคนนี้แหละฮะ
พี่ดอนครับ ที ดี เอ็ม
พี่ดอนทีเอ็มครับนี่
ครับ
อัน เจ พี Raider ครับ
ครับผมโอ้โหทั้งสามท่านนะครับ มานี่เลย แล้ววันนี้เราคุณเต้ยมากับรถอะไรครับเนี่ย
เป็นตัวนี้เป็น ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เป็นค่ายยามาฮ่าครับ ค่ายญี่ปุ่น
ค่ายญี่ปุ่น
ครับเป็นรถญี่ปุ่น
ดับเบิลยูอาร์หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อาร์ เนาะ
ใช่ครับ ได้มาล็อตแรกที่ว่านำเข้าไทย
ครับผม
รถผลิตที่อินโดนีเซีย
อ๋อครับอ่ะพี่ดอนพี่ดอนพี่ดอนขับรถอะไรมาวันนี้
เป็นของคาวาครับ เค แอล เอ็กซ์ สามร้อย อาร์
เค แอล เอ็กซ์ สามร้อย อาร์
ครับผม
เป็นของ Kawasaki
ครับ
นะฮะสีเขียวมาเลยอู้ทำสีมาสวยมากแล้วคันนี้แล้วครับผม
คันนี้เป็น ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล ครับ
ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล เป็นค่ายของ
Honda ครับผม
Honda โอ้โหมาสามค่ายเลยนะฮะสามค่ายเลยเต้ยเราจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย
ก็
ดับเบิลยู อาร์ สามหนึ่งศูนย์ ของเรา
สองคัน
ใกล้เคียงใกล้เคียง
สองคันสามหนึ่งศูนย์
สองคัน
ของเขาสามร้อยหมดเลยของเราต้องสองคันมัดรวมกันนะเฮ้ยไปด้วยกัน
เราเราเราต้องผสมกันครับ
ไม่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูสเปคคร่าวๆเอาเริ่มจากอ่ะเต้ยก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะลืมนะสเปคคร่าวๆของคันนี้นะครับ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อาร์ เป็นยังไงครับคันนี้ราคาราคาเอาราคาก่อน เดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวช่วยกันคุย
ราคา ที่เปิดตลาดเห็นว่าหนึ่งศูนย์ห้าครับ
ก็คือหนึ่งแสนกับอีกห้าพันบาท
ใช่ครับ
นะครับหนึ่งแสนห้าพันบาทพี่ดอน
ครับ
ราคาเท่าไหร่ของคุณเนี่ย
สองแสนสี่หมื่นห้าร้อยบาท
สองแสนสี่หมื่นห้าร้อยบาท โอ้ยคันนี้แล้วครับ
เฮ้ยสองสองคันรวมกันได้คันนี้คันหนึ่ง
<laughs> โอ้ยเต้ย
ไม่ถึงด้วยไม่ถึงด้วยวะ
เราสองคันยังซื้อเขาไม่ได้เลยเต้ยโอ้โหสองแสนสี่คืออันนี้ไม่มีทะเบียนถูกไหมอันนี้คือบอกเลยว่ามีทะเบียนนะฮะ
ครับ
ครับฮะ
เป็น
ไม่มีทะเบียน
รถผิดกฎหมาย
เออเออว่ะเออใช่
โอเคอ่าของ คันนี้ ซี เอฟ
ของผม จำราคาตอนซื้อไม่ได้ว่ะ
อ้าว
คือเซลล์โทรบอกปุ๊บที่ใครดูคลิปผมอะเซลล์โทรบอกปุ๊บผมก็เข้าไปเอารถมาเลย
อ๋อ
น่าจะประมาณแสนแสนสี่เท่าไหร่นี่แหละ
อ้าวแล้วคุณก็มาดูสเปคมานะครับคุณ
แสนสี่แปดหมื่นแปดพันนะวะ
อ้าว
ประมาณนี้แหละครับไม่เกินแสนห้านะครับ
โถ่ย คันนี้กี่แรงม้าอะไรไงนะอัน
เออแรงม้าคันนี้ผมเท่าที่ โม้มาก็อยู่ประมาณสามสิบเอ็ดแรงม้าครับ
สามสิบเอ็ดแรงม้าประมาณนี้
แปดพันห้าร้อยรอบ
ตาม อ่าฮะ
ยี่สิบหกแรงบิดยี่สิบหกนิวตันเมตร
ครับอันนี้อันนี้คือสามร้อยซีซีเลยปะเต็มเลยใช่ไหม
อ่าสองร้อยแปดสิบหกซีซี
สองร้อยแปดสิบหกซีซีนะ Honda
แต่รุ่นรุ่นสามร้อยนะครับ
อ่าเป็นสามร้อยแอล
แต่กระบอกสูบมันสองร้อยแปดสิบหก
นะฮะ
อย่าซูมไฟหน้าเยอะครับ
ทำไมฮะ
มันแตก
ไปกิ้งมาแล้วนะอ่าอันนี้ราคาสองแสนสี่นะฮะ
ครับ
แพงกว่าชาวบ้านเขาเลยเพราะอะไรอ่ะมันเพราะอะไรถึงแพงกว่าชาวบ้านเขา
มันเป็นตระกูล R ครับ
ตระกูล R
มัน ครับ มันลงสนามได้ มันเป็นกึ่งกึ่งมอเตอร์คอร์ส
กึ่ง
enduro กึ่งมอเตอร์คอร์ส ครับ
อ๋อมันก็เลยใช้ชื่อว่า เค แอล เอ็กซ์
สามร้อย R
สามร้อย อาร์ แต่ถ้าเป็น เค เอ็กซ์ แล้วมันก็จะเป็นพวกวิบากเอ้ยเป็นเป็นมอเตอร์คอร์สแล้วใช่ไหม
นั่น อันนั้นมอเตอร์คอร์สจ๋าเลย
คือสนาม
ของเขาเลย
แบบ สนามเลยใช่ไหมอ๋ออันนี้ก็ยังแบบลุยได้อะไรได้นะ
ครับ อันนี้เป็น enduro ได้ เข้าป่า
ยังไม่ เป็นกึ่งโดด
ครับ
อ๋อเป็นกึ่งโดดนะ
ออกแนว
ครับ
cross country
cross country
เรียกว่า cross country นะเออมันก็ไปได้หมดอ่ะ
อ๋อ <laughs> จ้ะยังจะมามุกครับผม
พี่
อันนี้กี่แรงม้าอะไรยังไงนะพี่ดอน
มันไม่แน่ใจครับไปเปิดดูในในคุ้มไอ้เนี่ย ในข้อมูลมันบอกสิบสิบ
สิบสี่
สิบสี่แรงม้า
ไม่น่าใช่อะไรกี่แรงม้า
ผมว่าหน่วยหน่วยของมันนะครับ
อ่า
มันอาจจะไม่เหมือนกันนะ
อ
ไอ๋เนี้ยสามสิบเอ็ดจริงแต่ว่าหน่วยมันอาจจะแบบเป็นอะไรหรือเปล่าที่มันต้องคูณกันอะ
อ อ่าอ่าอ่า
เอออันนี้อาจจะเป็นสิบสี่แล้วก็ต้องคูณสักอย่างหรือเปล่ามันถึงจะมาใกล้เคียงกันนะ
อ่าฮะ ครับร้อยคูณร้อยอะไรประมาณเนี้ย
ไม่รู้ครับมันคือเลขครับ
<laughs> โอ้โหนี่สี่แรงม้าอีกเหรอใช่เหรอเฮ้ยของเราเท่าไหร่นะปั๊บไปสิ
อ๋อ
สองคันด้วยนะสองคันด้วยนะคูณสองด้วยนะ
ของเราบอกไปที่สองคันเราก็อย่าไปพูดอย่าไปพูดว่าคันเดียวดิ
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะเลยเลยเข้าไป
<laughs> เท่าไหร่นะอันนี้อันนี้เท่าไหร่นะอันนี้ร้อยสิบห้าซีซี
อันนี้เป็น ร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่งซีซีครับ
หนึ่งสูบนะฮะ
ก็เป็นหนึ่งสูบอ่าสี่วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ
อ่า
ก็
เฟกมาก
อ่
เซลเซล
เฟก
า
มาเอง
<laughs> แรงม้าอยู่ที่ สิบหกจุดห้า ที่รอบ
อ่า
หนึ่งหมื่น รอบ แล้วก็แรง
อ่าฮะ
torque อ่าขอแป๊บนึง
พอแล้วเหอะ แรงท้องไม่เป็นไรไม่ต้องใช้ก็ได้เ
อ๋อ
แรงท้องก็แรงโม้
ออ เออเห็นไหมพี่ดอนนี่สิบหกแรงม้านะ ถึงพี่ดอนแค่สิบสี่มันเป็นไปได้เหรอ
ใช่
ไม่น่าใช่อะวันนี้สามร้อยซีซีนะครับ
ผมว่าหน่วยอ่ะผมว่าหน่วย
เออมัน
Honda กับ Yamaha น่าจะเหมือนกัน
เพราะตามข้อมูลที่เราไปดูมานะครับคือบอกเลยว่ารถก็เพิ่งซื้อกันมาก็ยังไม่ได้คือคันนี้ของพี่ดอนนี่ยังไม่ได้ขี่เลย
แล้วรถจะมีป้ายอะพี่ไม่ได้ป้ายแดงนะไม่มีป้าย
มันมีป้ายด้วยอย่าเรียกว่าป้ายแดงนะฮะก็คือยังไม่ได้ขี่เลยครับเนี่ยเพิ่งไปทำสติ๊กเกอร์มาใหม่สวยมากครับนี่หกเก้านะฮะเพิ่งไปทำมาเพิ่งจากร้านเลยนะ
ไม่ใช่ป้ายแดง
น้องสติ๊กเกอร์
นี่ต้อง tie-in ให้เขาหน่อยฮะ
เพราะว่า Moto Story ก็เป็นสปอนเซอร์ให้
เอาเอาแล้วงานเข้าเราแล้ว เดี๋ยวเมื่อกี้บอกก็จะเอาของ เจ พี มาด้วย เจ พี เรา
นะ
บอกโอ้ไม่ให้แล้ว เดี๋ยวถ้าแปะไปได้ไกลเป็นสปอนเซอร์เขานะ
ลืมเอามา
เดี๋ยวพี่ดอนเดี๋ยวต้องขออนุญาตลองแบบให้หลายๆคนลองทดสอบนะเราเป็นมือใหม่นะบอกตรงนะบอกเพื่อนว่าพวกเรามือใหม่ทั้งหมดเลย แต่ว่าจะมีการทดลองขับก็อาจจะแบบสลับกันขี่บ้างพี่ดอนมาขี่รถคันนี้ ไปขี่คันนี้บ้างอะไรอย่างนี้แล้วเรามาเล่าเรื่อง feeling กันว่าทั้งสามคันมันให้ feeling ในการขับขี่ในสนามวิบากอย่างนั้นอะที่เราโดดโดดโดดกันเนี่ยหรือ ขี่ขี่กันแล้วมันเป็นยังไงนะมาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปขี่กันเลยครับ นี่สลับแล้วนะสลับรถละ
หลับรอบสองพี่หนึ่งทำอะไรพี่พี่หนึ่งทำอะไร เต้นมาเล่เหรอเต้นมาเล่เหรอ เต้นมาเล่เหรอ เต้นมาเล่เหรอพี่ ต้องให้คนช่วยเตะขาตั้งไหม เออ พี่คุณเต้ยพักก่อน เอาเลยเหรอเอ้ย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 ล้มแล้วเอ้ย
พี่ดอน
งำไส้แล้วเปิดซิง
คือคันนี้ของพี่ดอนนี่ยังไม่ได้ขี่เลยยังไม่ได้ขี่เลย
โหยหาความรักความเมตตา
เฮ้ย พี่ดอนพี่ดอน เอาแล้ว ขาไม่ถึงด้วยเมื่อกี้ จังหวะเมื่อกี้ขาไม่ถึงด้วย พี่ดอนพี่ดอนแซงอ่ะพี่หนึ่งตกใจ
รถอ่านด้วยทิ้งไม่ได้
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ดอนแซงไม่ถึงตกใจไง
เนี่ย
ขึ้นไม่ถึง
เขาเกียร์ว่าวเปล่า
เกียร์ว่าว
เหรอ
โอเคครับ
พอเนินถ้าเนินจะไหลเกียร์ว่าว
แรงมันไม่ถึงไงก็เลยเข้าเกียร์สอง
ก็นึกว่า
ไอ้เหี้ยว่าวเลยวื้น
นึกว่าให้เราแซงไปก่อน
ไปเลยอะไปจริง
แต่ว่าเอ๊ะหายไปไหนวะ หายไปไหน
อุ้ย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 
เออเพิ่งจะถอยสติ๊กเกอร์วันนี้เอง
โอ้โห
เพิ่งถอยมาวันนี้
เรียบร้อยต้องเคลือบสามชั้นแล้วล่ะ
นี่ฮะนี่สามชั้นนะครับ
เฮ้ยแต่ไม่ใช่พี่ดอนไม่ได้ทำไง ดูกัดแฮนด์หกพันเป็นไง โอ้โหเป็นรอยเฮ้ยใครมา
เขียวรถไทยไทยสีเขียว
เห็นหงายเงือบอยู่ตรงนี้
เห็นด้วยเหรอ โอ้โหเมื่อกี้เข้าเกียร์ว่าง
แสดงว่ามัน
บนเนินเลย
มันกำลังเห็นจะกระโดดล้มล้ม
เกิดอะไรขึ้นพี่หนึ่ง
มันต้องล้ม
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
เมื่อครู่
ตกใจพี่ดอนแซง
ไม่ได้ตกใจเลยครับ
เอาละ
ไม่ยอมด้วย
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ตกใจเลย
เขาเก็บเบ้า
เกียร์ว่าง
ปื๊ดนะ
รู้สึกว่ามันไม่สะใจมันขึ้นแค่นี้ไม่สะใจ
พี่ดอนรู้สึกไงครับ
เขาถมสูงขึ้นนะ
ฮะ
ตอนหันมาเมื่อกี้เป็นไงพี่
ก็หาพี่หนึ่งอยู่อยู่ไหน
อ๋อหันมา
อ่า
พอเปิดโค้งมาเฮียรถใครวะน่ะ
หันมา หันมา เออ
นอนอยู่ตรงนี้ รถใหม่ครับเพิ่งเอามาวันแรก
ใครวะ ใครวะน่ะ
พี่ดอนเครียดเลย
ไม่เครียดไม่เครียดมันเกิดมาเพื่อล้ม
นี่
ร้องว้ายอยากดังเลยพี่ดอนขับมาแล้วเนี่ยว้าย
เนี่ย ว้ายรถ
บอกไป
ไปไปใหม่
ดอน
เอาใหม่ตามแม่หมวกมาละ
โอเค
เอาเอาไม่เอารถเข้ามาได้เลยเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเวลาทำสมาธิแล้วก็ไปขี่ใหม่อีกรอบนะ
ที่เนี่ยหลังรถเนี่ยครับ
เราก็ห่วงรถคนอื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเล่
มาจนได้ครับผม ชอบคันไหนชอบคันไหนเลือกเลยอยากขี่คันไหนครับตุ๊กตา
ขี่ทุกคัน
ขี่ทุกคันคันนี้คืออะไร
ใช่
เฮ้ยผมคันเขียวก่อนดีกว่าคันเขียวก่อนเลย
คันเขียวก่อนเลย
เออคันเขียวก่อนเลย
โอ้ยมันสูง
โคตรสูงอ่ะขอบอก
ลุงล้มข้างซ้ายตุ๊กตาก็ข้างขวา
เออ
โอ้โห
โอ้โหเนี้ยรอรู้อีกนะคล่อมคันใหม่เลยอะ
อ้าวขาไม่ถึง
ไม่ได้ระวัง
เอ๊ะ
เฮ้ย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 
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ดอนพี่ดอนพี่ดอน พี่ดอน
ต้องไปอยู่คันนู้น ตุ๊กตาต้องอยู่ท่านี้แหละ
โอ้โหดู
โห สูงมาก แตะครึ่ง
โอ้โห
ปึ๊บหน้าลงปุ๊บมันเด้ง
มันสูงมากเลยเนี่ย
สูงปะ
สูงสูง
สูงดิขาตั้งยังเตะไม่ได้เลย
แตะได้แค่นี้เอง งั้นก็ขี่ไปก่อนแล้วค่อยเตะขาตั้งขึ้น
ใช่ถูกต้อง
เออ
บ้าบอ
เอาอย่างนั้นน่ะดี
ลุงลุงเอา
พี่ดองไปเอาลงหิ่งนิดดิสงสารคนขาไม่ถึงเวลาเข้าป่า
เอาพี่ดอนเอาขาลงเอาเอาชกลงกลับมาคันเดินของเราง่ายไหมแวบ
งับสบาย
สบาย
สบายคันเรา ชุบนะ
โอ้นะ
สบาย
ไอ้ยา
เรียบร้อยดีนี่
ง่ายเลยใช่ไหม
ง่าย
สบายสบายนะฮะ
เราขี่อันนี้แหละมันไม่ใช่ทางของเรา เราขี่อันนี้เราดีสุดแล้ว เราไม่ต้องไปสะ ใครรู้
สะเออเดี๋ยวมีสะเออ
เออ
โอ้
เฮ้ยของเรายังย่อมเหมือนลำซิ่ง
ใช่ไหม
ย่อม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  ย่อมย่อม
ยืนตามเท้าไหมโอ้
ไม่เต็ม
ขย่งหน่อยนะ
แต่ก็ได้ทั้งสองข้างอ่ะ ก็ยังดีอ่ะ
อ่า
ก็ยังเป็นมันเล่ของพี่ดอนแตะแทบไม่ถึงเลย
ใช่ปะ
รับรองขี่ไม่ถึงนี่หรอกอ่ะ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 โคม
เรียบร้อย
ใช่
ไหวปะเนี่ย
ไปทางไหนอ่ะ
นั่นไงก็ไต่ทางนี้นะตามพี่ดอนไปเห็นไหม ดอนไปแล้ว ลุย
ไปช้าๆก่อนนะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
กระโดดแล้วเหยียบต่อแล้วมันมาดักตรงนี้ตุ๊กตาใส่เกียร์สาม
ไม่เนินนี้ยากมากตาเนินนี้เขาไม่ใช้เขาไม่โดดกัน พวกพี่ยังไม่โดดกันเลยมันยาก
เดิน
เรียบร้อยครับ เอาถ่ายรูปเร็ว เจ็บไหมไม่เจ็บนะ
พอมันโดดเสร็จแล้วดักตรงนี้ดักเลย
ตรงนี้ยากใช่ตรงนี้มันเนินขาดมันต้องมันต้องโดดลอยไปถึงลงนู้นนะ
อ๋อตุ๊กตาใส่เกียร์สองไง
ตรงนี้พวกพี่ยังโดดกันไม่ได้เลย
แล้วตุ๊กตามาโดดแล้วก็มาดับเร่งเร่งไม่ออกตรงนี้ดับก็ ปกติถ้าเกียร์หนึ่งก็ไปได้เลย ไม่มีใครบอกอ่ะ
ขาตั้งเข้าไปด้วย ก็จบไปแล้วครับกับการทดสอบสลับกันขี่นะฮะ เป็นไงบ้างครับตุ๊กตา
หืมเดี๋ยวไม่ทันได้ขี่เลย
เป็นไงบ้างพี่ดอน
ไม่ผิดหวังที่เลือกคันนี้
ไม่ผิดหวังที่เลือกคันนี้ โอ้โห เป็นไง
คือมันมันโดดได้
อ่า
เหมือนคล้ายๆมอเตอร์คอร์สครับ
ครับ
ครับ แล้วก็มันเข้าป่าได้
อืมมันโดดได้เข้าป่าได้
ก็เลยเหมือน ใช่เหมือนมีทุกอย่างในตัวมันอะ
อ่าอ่าอ่าครบครบเลยว่างั้นเป็นไงบ้างอัน
ครับ ครับ
เหนื่อยครับเหนื่อย
ไม่ ไม่ค่อยมีใครพูดเลยก่อนหน้านี้พูดกันเก่งเหลือเกิน
ก็ เอาผมลองผมลองสามคันนะนะ
อ่าอ่าอ่า
สำหรับผมเนี่ยผมผมขี่คันนี้อยู่
ครับ
แล้วก็คันนี้ผมผมลองแล้วจริงๆในสนามอ่ะสองคันเนี้ย ผมว่ามันไม่ไม่ค่อยแตกต่างถ้าคนขี่ขี่คันนี้เป็นด้วยการแบบเรียกว่าขี่แล้วมันเปิดวาล์วอ่ะที่หมื่นรอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
มือตึงๆหน่อยว่างั้น
เออด้วยในสนามแข่งก็จริงเหอะคันนี้ก็ก็ถือว่าแดกคันนี้ได้อยู่นะที่เราขี่อ่ะ
อืม
ชนะไงชนะไง
อ๋อ
แต่โดยโดยรวมอ่ะผมก็เทไปคันนี้
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งมันสมราคาจริงๆสองแสนสี่อ่ะแล้วพอมาขี่สนามเนี่ยพอโดดพออะไรมันโห
อ่าอ่า
เออมันเออคุ้มจริงว่ะ ใช่แต่เรางบน้อยก็คันนี้แหละครับ
ใช่ไหม <laughs> พี่เต้ยเป็นไงบ้าง
ก็ได้ลองทั้งสามคันแล้วครับ
เป็นไงฮะ
อ่าคันนี้เป็นรถที่เคยใช้งานอยู่แต่ตลาด
จะตลาดทุย
ก็มาขี่สนามก็ก็คิดว่าพอได้ครับ แต่ว่าด้วยที่ว่าช่วงล่างเขาให้มาค่อนข้างจะนุ่ม อ่าจังหวะโดดอะไรเงี้ย แรงซับอะไรยังยังน้อย มีการกระเด้งกระดอนบ้าง แล้วก็อัตราเร่งด้วยที่เครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ซีซี กำลังก็ถือว่าพอไปได้ครับ แต่ว่าก็ยังยังไม่ยังไม่ตอบโจทย์สำหรับคนที่คิดจะเป็นมืออาชีพนะครับ
อืม
ส่วนคันเขียว เค แอล เอ็กซ์ คันนู้น ค่อนข้างมาให้ถือว่าครบนะครับ ทั้งช่วงล่างกำลังเครื่องเปิดก็มา แล้วก็ช่วงโดด
อืมอืม
อืม
ช่วงโดด ไม่ว่าจะเป็นเนินลูกระนาดหรือว่าโดดเนิน ตอนลงนี่ก็คือซับให้รถไม่ดิ้นไม่อาการส่ายน้อยมาก ถือว่าน้อยเลยครับ
อืมอืมอืม
ก็ สถานนี่ถือว่าค่อนข้างน้อยครับ แล้วก็เปิดมาเปิดมา แต่ว่าคนขับจะต้องแข็งแรงพอสมควรนะครับ
อืมอืมอืม
ส่วนคันแดงนี่ อ่ากำลังเครื่องก็น้องๆนั้นนิดนึงก็ต่างกันไม่ไม่เท่าไหร่ครับ แล้วก็ช่วงล่างก็อาจจะมีอาการส่ายบ้างตอนจังหวะจ้ำเนินลงมามีดิ้นนิดๆหน่อยๆ
อืมอืมอืม
ก็อาจจะเป็นเท่าที่ว่า
ไอ้อันนี้อันนี้ช่วงล่างแต่งแล้วนะถ้าถ้าพี่เจอของเดิมอ่ะผมพูดตรงๆนะ
อืม
ช่วงล่างเดิมของตัวเนี้ย ผมให้ตัวนี้ดีกว่าด้วยซ้ำ
อ่าอ่า
ของเดิมนะอันนี้มันเป็นช่วงล่างแต่งแล้วนะครับ
อ่าอ่า
อ่าก็ยังแบบเก็บอาการได้ดีกว่าแต่ก็ยังแบบมีสายๆเนาะ
ครับ แต่ก็ถือถือว่านิ่มอะครับ ถือว่าอ่าพอโดดลงมาเดินมาแล้วไม่เหวอไม่อันตราย มัน soft ให้
อืมอืม
ทั้งโช้คหน้าโช้คหลัง ถือว่าโอเคเลยครับ
อืมอืมอืม
สำหรับสองตัวนู้นนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ามือใหม่ก็ควรจะเริ่มจากตัวนี้แหละครับ <laughs> ครับ
ใช่ไหม ครับสำหรับความเห็นของผมก็จากที่เคยใช้ ดับเบิลยู อาร์ มาตลอดนะฮะ ผมก็ไม่เคยล้มเลยครับขี่สนามนี้ ผมมาล้มกับคันไหนก็ดูเอาแล้วกันนะฮะ
เจ็บใจ
แสดงว่าคันนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ
เจ็บใจ
เห็นแล้วแต่ตุ๊กตาเห็นรถ
โอ้โห
เอ๊ะ มันไม่ใช่รถพี่หนึ่งนี่นะ
อ่าเดี๋ยวซื้อกระดาษทรายมาขัดให้มันเลี่ยมๆก็ได้
โอ้โหดูฮะรถใหม่วันนี้เปิดซิงวันนี้ผมก็เลยเปิดซิงวันนี้เลยครับ
ตอนแรกกะจะเป็นตุ๊กตาต้องมาเคมนะเนี่ย
ถือว่า เออส่งเคมได้ไหมครับเนี่ย นะฮะก็คือทั้งทั้งสามคัน ผมว่ามันก็ขี่สนุกทั้งคู่แต่แค่ก็ตาม step อะเนาะจริงๆมันก็ตามราคาแหละพูดจริงๆ มันก็ตามตามนี่ก็แสนอันนี้แสนแสนสี่
อืม
สองแสนสี่โอ้ราคาก็ต่างกันเยอะนะครับสำหรับมือใหม่ก็ดูที่อยู่ที่งบแล้วกันถามว่าถ้าพอจะแบบมาเล่นกันสนุกสนุก เนาะ
ก็คือ
ก็ได้คันนี้ก็ไม่ไม่ได้แบบเดิมๆก็ถือว่ามันมันขี่ได้เลยนะ
เอาประมาณว่าสมมติผมพูดในในในของร้านร้านแต่งรถนะประมาณว่าคันนี้ซื้อแสนหนึ่งใช่ไหมคุณแต่งอีกห้าหมื่น
อ่าอ่า อ่า
คันนี้ซื้อแสนสี่ก็แต่งอีกห้าหมื่นแต่คันนี้ซื้อแล้วจบเลย
จบเลย
เออ
ใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องโมเครื่องไม่ต้องอะไรไม่ต้องอะไรคันนี้อาจจะต้องไปทำเครื่องช่วงล่าง
อืม
อะไร
อ่าอ่า
คันนี้เครื่องไม่ต้องช่วงล่างใช่ไหม
จะเยอะอยู่
เรื่องอะไรอ่ะ
แต่คันนี้
เรื่องผม
จบเลย
เครื่องกับช่วงล่างไม่ต้อง
เรื่องผมไว้ใจ
ก็จบเลยว่างั้น
แต่งสวยอย่างเดียว
อ่
เรื่อง
เออประมาณนั้นน่ะ
า เดี๋ยวจะถามเขาซื้อมาสองแสนสี่เขาแต่งมาเท่าไหร่
โอ้สติกเกอร์
แต่งมาเท่าไหร่แต่งมาเท่าไหร่
ฮะ
แต่งมาเท่าไหร่
ห้าหมื่น
คุณบอกเขาไม่แต่งเหรอเห็นเขาใส่อยู่มาเนี่ย
ไม่ใช่ พูดพูดถึงเครื่องกับช่วงล่าง
อ๋อ โอเค
อันอันอื่นน่ะมันแล้วแต่คนจะแต่งเลย
โอ้โหเป็นไงครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับมือใหม่นะลองลองพิจารณาดูถ้างบไม่ถึงผมว่า ตัวนี้มันก็ขี่ได้พูดถึงนะ
ขี่ได้ขี่ได้
เออขี่ได้อยู่ได้แบบเดิมๆแบบว่างบจำกัดจริงๆคืออยู่ก็ขี่มาโดดสนามได้เลยเดิมๆมาขี่ได้เลยส่วนแบบนี้ก็คือต้องแต่งนิดนึงทำช่วงล่าง
ต้องทำนะต้องทำพูดเลยว่าต้องทำ
แต่คันนู้น ต้องทำเลยต้องทำเลยนะเขาบอกว่า
ไอเนี่ยไม่ทำยังขี่ได้
ใช่ใช่ใช่ไม่ทำยังพอก้มแก้มไปได้คันนี้
เออ
แต่อันเนี้ยคือต้องทำเลย นะครับส่วนคันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยมากมายนะฮะเอาไปซ่อมอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผม
ซ่อมอะไรนะ
จะพูดทำไมนะอุตส่าห์ลืมไปแล้ว
เออจะลืมไปแล้วนะ
พูดทำไม
อ่ะตุ๊กตาว่าไง
เหนื่อยใจโอ้สำหรับคันนี้นะคะตุ๊กตาก็ขี่มาแล้วนะคะ
อ่ะ อ่าจ้ะ
ขี่ตั้งแต่สนามที่แล้ว
เราก็โม้โม้ไปดิเราก็โม้โม้ไปคันนี้คันนี้งั้น
เออ โอ้ยจะบอกนะคันนี้นะมันสูงไปตุ๊กตาเลยต้องขี่คันนี้
อ่าอ่า เอออ่า
คันนี้มันเข้ากับตุ๊กตาสุดแล้ว
เออ
ขี่คันไหนก็ล้ม
เออขิงขิง
จับคันนี้ยังไงก็ล้ม
ใช่แล้วต้องขิงรถเราใส่เขาแล้วเขา
แต่คันนี้ตุ๊กตาต้องทิ้งเลยแต่คันนี้ยังประคองได้แต่ถ้าเป็นคันนี้ตาโดดเลย
สองคันพอนะคันนี้ไม่ต้องก็ได้
เออ
รถคันไหนตุ๊กตาคาบได้ตุ๊กตาไปโหลด
เออ
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
ครับผมพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน